เดินฟังเสียงธรรมชาติ <laughs> เดินฟังเสียงธรรมชาติ หลังจากที่ทุกอย่างสงบนิ่ง พื้นก็จะเต็มไปด้วยน้ำแข็ง มีทั้งแบบลื่นและไม่ลื่น เพราะว่ามีฝนรินอยู่นะ มีฝนตกปรอยๆอยู่ แต่ว่ามันบ่ถึงกับตกมากตกมาย มันก็พอย่างได้ พอดีส่ำนี้พอดี แต่ว่าถ้าสมมติว่าอากาศนะ อากาศเพิ่มขึ้นมาอีกจักหน้อย นี่สิแบบ perfect มากเลย <laughs> มันไม่ขยับเขยื้อนเลยอะ กลางคืนแบบหนาวสุดๆเลยอะ กลางเว็นถ้ามีแดดก็พออุ่นๆอยู่ บ่ถึงกับมากมายก่ายกองก็ยังดี ดีกว่าบ่มีแดดนะ ดีกว่าไม่มีแสงแดด สตาร์ฟเลยค่ะ ตอนนี้สตาร์ฟ ตอนนี้โดนสตาร์ฟไปหมดเลย แข็งทื่อ แต่ถ้าพูดถึงถนนนะ ถนนช่วงนี้ก็แบบ บ่ว่าจะเป็นถนนคนเดิน ถนนใหญ่ ถนนหลวงอิหยังประมาณเนี้ย ตามหมู่บ้านนี่ก็จะพอดีอะ บ่ถึงกับว่าลื่นหัวแตกอะ พอดีเลยตอนนี้ เดินแบบสบายใจอะ บ่ต้องเกร็งนิ้วเกร็ง <laughs> อิหยังประมาณเนี้ย เนี่ยมันมีหน่อยอะ มีหน่อยจะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งแบบเนี้ย มีหน่อยไง ย่างไปก็เมื่อนละ เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบพื้นแบบนี้โอเคอยู่ พอย่างอยู่ แต่ถ้าพื้นแบบนี้มานี่แบบตลอดแถวนี่ โอ้ย บ่ไหวอะ ต้องแบบ ต้องใส่รองเท้าแบบมีหนามอะ ถึงจะโอเคอะ ถึงจะแบบปลอดภัยอะ แต่ขนาดนั้นก็ยังมีลื่นมีมื่นอยู่